สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ วันนี้ฟิล์มนะคะจะมารีวิวสกุชชี่ปังแผ่นปอมปอมปูรินค่ะ นี่นะคะฟิล์มก็เลือกมาเป็นสีชมพูค่ะ ฟิล์มนะคะก็จะแกะออกจากห่อให้เพื่อนๆดูกันค่ะสกุชชี่ชิ้นนี้นะคะ ฟิล์มก็ได้มาจากร้านสวอนค่ะ อันนี้นะคะก็คือ tag ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีที่เสียบโทรศัพท์ด้วย นี่นะคะคือลักษณะของสกุชชี่ปอมปอมปูรินค่ะ ตรงขอบนะคะจะเป็นสีขนมปังค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นรูปหมวกด้านบนค่ะ หน้าตานะคะก็จะเป็นช็อกโกแลต ตรงกลางนะคะก็จะมีวิปครีมสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นลายเส้นค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนขนมปังมีขรุขระขรุขระหน่อย ชิ้นนี้นะคะงานสวยมากเลยค่ะ แล้วก็น่ารักมากด้วยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะบีบให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ก็จะไม่แข็งนะคะ แล้วก็ไม่ slow แต่ว่าจะนิ่มๆ ฟิล์มชอบบีบตรงนี้มากเลย ไม่ slow นะคะ แต่ว่าจะนิ่มๆค่ะ ที่จริงนะคะมี3สีก็จะมีสีช็อกโกแลต สีเหลืองแล้วก็สีชมพูค่ะ แต่ว่าเหลือแค่สีชมพูนะคะ ฟิล์มเลยเอาสีนี้มา ชิ้นนี้นะคะ ฟิล์มลองดมดูแล้วว่าคือไม่มีกลิ่น นี่นะคะสกุชชี่ปังแผ่น ปอมปอมปูรินค่ะ ติดตามฟิล์มฟิลได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย